สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ซื้อของเล่นมาให้ลูกค่ะ ชื่อ DIY Magic Box ค่ะ ซื้อมาสองอันแบ่งกันเลย พี่กับน้องเจเจกับเฮียผาเล่นกันไปภูผาก็แลดูงงๆอีอีหยังวะเนี่ยอีหยังวะเนี่ยส่วนเจเจก็โอ้โห อธิบายใหญ่เลยค่ะ อันนี้นะคะเป็น DIY Magic Box นะคะ เป็นนู่นนี่นั่นแหมมีการเคาะกล่องเป็น เอ เอส เอ็ม อาร์ ด้วยนะคะ อ่า ก็อธิบายกันไปค่ะ อธิบายกันไป อ่า แกะกล่องก่อนลูก แกะกล่อง แกะกล่องก่อนค่ะ ก่อนจะเล่นต้องแกะกล่องก่อนค่ะ อ่า แกะแล้ว อา ออกมา โอ้โฮ ฟรุ้งฟริ้ง อา เล่นไม่เป็น ก็ต้องอะไรคะ มีคู่มือค่ะ มีคู่มือ ในกล่องก็ โอ้โฮ สารพัดรูปแบบ อันนี้ลูกชายก็คือเล่นตามพี่สาวนะคะ ไม่ ไม่มีอะไรค่ะ เล่นกันไป เล่นกันมา อ่า แกะกล่อง โอ๊ย มีกล่อง ในนั้นคืออะไรอะ คืออะไร ภูผาแบบ เฮ้ย ในนั้นคืออะไร ทำไมผาไม่มี ทำไมผาไม่มี โอ๊ย ทำไมยังไง แกะไม่ได้ค่ะ แกะไม่ได้ สรุปคือ อยากจะบอกว่า จะต้องมีคลิปต่อไปค่ะ เพราะว่าสรุปเละค่ะ เละตุ้มเป๊ะค่ะ อ่า อันนี้สติกเกอร์ อ่า ยังไม่ถึงตอนเละนะคะ ยังไม่ถึงตอนเละ เดี๋ยวรอติดตามชมคลิปต่อไปกันนะคะ ว่าความเละจะบังเกิดอย่างไรค่ะ